อีหล่าโฮกม่วงพ่อบุญมาลูกบ่ หมากมันล่นนะลูกสีดเสียหมากมันลายนะ ฮดใช้เหงามันแน่ สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ยเฮ้อ เออล่นมาแล้วงัวกินมาแล้วป้าลุงเอ้ยฉันยังเหลือบ่ได้ งัวหมุนชวน สบายดีสวัสดีเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ่อยคือเก่าเด้อป้าลุงเด้อ <coughs> โทษขออภัยหลายๆป้าลุงเอ้ย ฮดใส่ก้องม่วงผู้ลูกฮดใส่เหงาอันผู้ ฮดใส่เหงาอันผู้ได้ สีดใส่ลายหมากมันหล่นนะฮะ มันสิสุกแล้วจักเหลืองเฮ้อแท้นี่ <laughs> เจ้าของเปียกนะฮะ หัวจะเออใช้เหงาอันผู้ปิ้นไปทั้งนั้นลูก หัวใช้เหงาอันแล้วมันจังซุ่มนะ นี่จับแบบสีใดลูกจับแบบสีใด จับแบบสีใดเอา เออจับใช่เอา อืม จะฉีดใช้ไล่หมากมันหล่นนะฮะ มึงแน่หมากมันหล่นวะละฮะ เหลืองัวกิน <laughs> โอ้ยม่วงพ่อให้แล้วฮะ ม่วงหล่นไปแล้วนี่นะ อย่าฉีดใช้ไล่ลูกหมากมันนะ ฉีดใช้เงาอันพุ่นได้ <laughs> เออหัวใจต้องพริกแม่นะ เออหัวใจก็พริกฮะ อู้อู้ จุบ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  อย่าห้องมันมาเลยงัวนะมันยังหมุนชวนแม่นี่ ฉีดใส่ก้มมาพริกนะลูก เออใส่ก้มพริกแม่จ่อยนะ เก่งโคตรพักให้แม่จ่อยก็ไล่ละ งัวเข่ารถมุ่นหมดพี่น้องเลย เออ ม่วงไผ่ ม่วงปลาปลา ใช่ม่วงแม่จ่อยบ่มีบ่ ไม่แต่ม่วงปลาบ่น้ำนี่นะ เออ ม่วงปลาปลาจ้ะบ่ เออ โอ้โอ้ฮอตใช่แม่บ่ใช่ฮอตใช่ฮอตใช่แม่จ่อย ผู้จับย่างไปสีดทั้งนั้นไปไปสีดใช่หมากตัวนั้นแน่ปะ เอาสีดใช่แต่หม่องเดียวให้ลูกนะ แม่จ่อยเปียกนะฮะ บ่สีดใช่ก็ยาก็กล้วยนะผู้ไปใส่ก็ม่วงผู้มามาแม่จับแกมาให้มา อ้าวแม่ก็เปียกแล้วเฮ้ยพี่สีดใช่แม่ มาพี่มาเดี๋ยวแม่ให้จับอีกนะ แม่จะใส่เงามานี่ แม่ปุ๋ยมาสะคุมเต็มเบิดนี่นะ มาเลยแม่ อย่างมาเลยแม่ลูก โอ้น้ำมันก่อนแม่พี่น้องเนาะมาเขามาซะอีก มันห่อนเลย สีเสียเงามันให้มันซุ่มพี่น้อง มาแม่มาแม่เดี๋ยวแม่พาออกไปอาบน้ำอยู่นอกไป ไป มาไว้ มาไว้ ผักบุ้งครัวมันงามงัวกินจนเบิด ม่วงนี่จะงัวเดียจนเบิดพี่น้องเนาะ งัวกัดมือนะ หมามัน มันบ่ล้มปากมัน นี่ หมากหล่นโผล่หมากไงนึง นี่บ้าเอ้ามะม่วงปลาปลาตัวนะ งัวกินได้ป้าอยากบอกปลาไหม งัวกินมะม่วงเจ้าได้สิดอก หล่นหมากใหญ่ได้เจ้า บอกพอไหม เอ้ยม่วงหล่นแล้ว ล่างก่อนลูกล่างล่างล่างอยู่นะเอาลงเลยถิ่มลงเลย เออ ล่างมานี่ ให้มันขึ้นมาบ่ ขึ้นมาว่าม่วงนะอันนี้ขึ้นมาแล้วนะ มาแล้ว มันลมมันลมปากงัวได้ป่ะเลยฉันงัวกินแล้ว <coughs> มันหล่นอยู่ผู้พี่น้องเลยเนาะ งัวมันคาบไปอยู่หอดผู้ ผักอันนี้ก็ได้บักงามๆพี่น้องเนาะ พระเจ้ายังไม่ได้กินชอบงัวกินก่อน กกงองหรอกค่ะ งัวเห็ดเรียบ เบิ่งมันของยายา หมุนเบิด มากัดหมุนเบิดเลย คงต้องคงนะค่ะกะ มีหนออ่อนอยู่ประมาณสามสี่หนอ กล้วยพอบุญกะ ตัดหมุนเบิด หัวมันก็สมควรเข่าอยู่ดอกนี่เทไปละ กินม่วงใหญ่ พอบ่ลูก อาบน้ำได้บ่อาบน้ำได้บ่ อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นมันเต็มนะคะ ล้างแม่ม่วงอะล้างไหม อาบน้ำแล้วเลย เข้าห้องน้ำชูสบู่แล้วเลย ช่วยหน่าแน่ช่วยหน่าแน่ เอาน้ำนี่ช่วยหน่าแน่ ช่วยหน่าก่อน ช่วยหน่าก่อนลูกช่วยหน่าก่อน มึงในแม่ยังไต่มือเจ้าหนาออกนะแม่ เออ หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง อัน งัวมันจนเลียพี่น้องอะเนาะ อู้หมากใหญ่เลย แรงมันหุ้น ใจสะอ่อน กินหมากหนึ่งกับโบเบิดพี่น้องอะเนาะ งัวมันกัดกินไหวอันนึงได้พี่พี่น้อง มันกัดกินกัด <laughs> หมุนจะงัวมันกินเบิด ประตูมันหมุนเขาทางประตูพี่น้องอะเนาะ งัวมันมาซุมือเด้ มันแบบว่ามันขึ้นมองนะอยู่สายมันก็แห้งแล้งไว้มันเห็นเขียวๆเนี่ยจะอยู่ในสวนป้าจ่อยนะมันได้ยังหมุน ไปลูกไป แม่ไปปิดน้ำก่อนเด้อแม่ไปปิดน้ำก่อนเด้อ จะอยู่ถ่าเด้อไปปิดน้ำก่อนเด้อ ไปไปอาบอยู่ห้องน้ำไป เลิบเลย วาสนาเอ้ย วาสนา ไปลูกไปเอาแม่ม่วงอะถือเอา ถือเอา ไป ไปมึง งัวปิดให้เจ้าของหมูปิดจะเทื่องัวปิด มันปิดอยู่นี่เลยพี่น้อง มาอันอยู่นี่ เออบ่แม่นเนาะปิดหมากอยู่นี่ นี่ ขนมันใหม่ๆฮะ มะม่วงยังลูก ม่วงแอปเปิ้ล ม่วงน้ำดอกไม้
มาปาก
น้ำดอกไม้
ปาก
ม่วงแอปเปิ้ล ไปเอาอุ้มมา อ่ะไปไปไปหายผ้าไป ว้ายแม่ตกขี้ตม แม่จ้อยตกขี้ตม เบิ่งนั่งดินก่อน
ดำ
เออนั่งตีตมก่อน ตกขี้ตมเลย ว้ายตกขี้ตม อืม ว้ายตกต้ม ยังไงนะแม่ มาสนา มาสนา มานะแม่
จำ
ขี้ต้ม มานะแม่นะ
จำเน่า ได้ดีไหม
ไปลูกไป เอา <coughs> ยังอยากดิ้นอยู่อ่ะ
ได้ดิน ตกไปไปตกกับปอปูปู
เฮ้อ ไปไหน
ไปตกไปตกไป
เอานะแม่ของม่วงนะ
อี อีบาบาบา
ไปลูกไปไปแล้วจังดิ้นอีกไปดิ้นน้ำลายแล้วมันหมดสบายได้
ปาปาปา โอ้
มันพังทั้งนี้มัน เขียวพี่น้องเนาะ พังทั้งนั้นมันหมากมันแรงมันตากแดดลายเด้ นี่ยังลูกอียัง หมดลิน หมดลินครบมือนั่นแล้วบ่อยากเถื่อไปย่าไป ไปย่าไปลูกไป ไปไปมันมันถ่วมน้ำถ่วมหูมันนี่ไปมันครบแล้วนี่ไปไปออกไป อ่ะอ่ะไปออกม่วงนี่ถือไป
ไป
ไปไป
มาติน มาติน
ใช้หมดดินนั้น ใช้
ดิน
ใช้ หมุดดินครบมือเจ้าบ่ไปไปท่ายาไป ไปไปท่ายาไป เออ
เอาหลังเด้
เออเอาไป รถไถไพ่มาน่ะ เบิ่งไม่สิด่างยางเนาะ โอ้ ไป ไปลูกไป ไป ไปไปอาบอยู่นอกไปแม่เปิดใจกระซ้ำให้ไป ไป โอ้ยแม่จะเปิดใส่กระซ้ำให้นี่ไป เอายังถิ่มลงอีกอยู่ ไปแม่ชิอุ้มเอาไปเถอะไป รถไถไพ่น่ะ ไปไปหดต้นไม้ให้แม่นะไปหดต้นไม้อยู่นอกไป ไป น้ำเบิดได้นี่ แม่สักหน่อยน้ำเต็มแท่งนี่เบิดได้นี่ เบิ้งแม่จะถอนให้ เอา อันนั่งลงก่อนเดี๋ยวแม่ถอนให้ ยืนก่อนยืนจับแม่นี่ ยืนจับแม่ไว้เดี๋ยวแม่ถอนให้เอา เอาเอาย่อขึ้น ย่อขึ้นนะแม่แข้งนะ เออเอา มุดดินมาแต่ใช้ดูนี่ ข้างในยาเด้อดินหึงเด้อ ใครทว่ามันบดแล้วพี่น้องอะเนาะเริ่มลมตอนเย็นละ เวียนนี่ฮ้อนฮ้อนมาเป็นตา <laughs> สงกรานต์มาลูก ช่วยแน่น่ะนะช่วยแน่ ช่วยหน่าแน่ มุดดินครบตีนพ่อนะ มุดดินครบตีน อาบน้ำบ่ ปุ้ยอาบน้ำบ่ปุ้ย อย่าไปช่อมานะมานั่น มาเร็วๆมาเร็วๆแม่ให้ย่าเด้อมานี่เด้อ แม่บ่ให้อาบเลยเด้อ แก้เสื้อ ขึ้น เบิ่งแม่สิล้างตีนให้เอาเข้าแม่ ต้นไม้ไม่จ้อยวันแห้งกระแรงบ่แล้ว อากาศร้อนแห้ง ต้นไม้ก็เหี่ยวเบิด อากาศร้อน เอาข่าวแม่ลูก เออไพ่สิไปน้ำเจ้าฮะ มาหน่อยแม่ น้ำเบิดแล้วนี่น้ำสิเบิดแล้วนี่ห้วยห้วยห้วยลงเลยนี่ ว้าย เย็นบ่ลูกเย็นบ่ เฮ้อ เย็นบ่ หดใส่ต้นไม้ให้แม่หน่อย ต้นไม้ หด โอ้เก่งไหนนี่ยืนน่ะยืน ยืนมันจังทั่วนะ โอ้ไปฉีดใช่แม่จ้อยวะซะ แน่น้ำเต็มแท่งแล้ว เบิดแล้ว น้ำเบิดแล้ว น้ำเบิดแล้วไปขึ้นไปมัน เฮ้ย เอออย่าเด้อย่าเด้อย่าเด้ อย่าเด้อย่าเด้ เบิ่งแม่ช่วยนางนะช่วยนางนะขึ้นแน่น่ะ ช่วยนาง โอ้ย นอนหากระตื่นพี่น้องกันเนาะ ขาหมูตอนบ่นี่ ขาหมูเด้งบ่นี่หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งบ่ใส่หมูกินครบเดี๋ยวเบิ่งหาแม่มึง
นี่ก็ปี
ใส่ใส่บ่งไหน ฮะ ฮุกในขี้ไข่นะฮุกในขี้ไข่นะ ฮุกขี้ไข่แน่ ยายขี้ไข่ก็บ่ฮุก เอ้ย เบิ่งแม่ฮุกใบหูให้ ลำแน่ ลำแน่ใบหู ไปลูกไปไปพอแล้วไปเดี๋ยวสิบ่สบายแล้วฮะ พอแล้วแม่เว้าฮะ พอแล้ว ชื่อสิอาบลายแท้ พอนะ โอเคป้าลุงเอ้ยสะวาสนาสิไปแล้วสะสิจบคลิปแล้วไปสู้สบู่ก่อนเด้อป้าลุงค่ะ ขอบคุญกับคุณหลายๆเลยค่ะมารับชมวาสนาเด้อป้าลุง วาสนาพังแม่ว่าวนะกว่านี่ ชาสิแม่เปียกบ่เลยนี่ทุจ้าก่อนเนาะทุจ้า วาสนาแนมมึงมือแม่แล้วแนมมึงแม่จ้า โอ้ยดูอีนายนี่แม่ คือบ่บ้านกวมไงเด้นี่เอออุ้ยเกือบโทรศัพท์แม่ตกน้ำ ดื้อแท้